สายฟ้าคุณจะคุยอะไรก็คุยมาครับ คุณต้องการอะไร
ใจเย็นพี่ค่อยๆคุยกัน
ผมไม่ได้ต้องการอะไรอยู่แล้วครับ
ถ้าไม่ต้องการอะไรก็เลิกยุ่งกับเมทัลซะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมขอ
ผมคงให้ไม่ได้อะครับ <coughs> เพราะผมก็รู้จักกับเขามานานแล้วอะ
แล้วเสียงดังทำแบบนี้ทำไม
ผม ผมได้เลือกที่จะไปนี่ไง ไม่เข้าใจอีกเหรอเหตุผลจะมีอะไรนอกจากความรักวะฮะ มันยากตรงไหนอ่ะ
ไม่ไม่ประเด็นเลยนะ ถ้าเป็นความรักจริงทำไมเศษตังปล่อยเมทัลอยู่คนเดียวอะ
จริงจริง
เอาพักร้อนแต่ไปแบบว่าไม่ลาเมทัลเลยสักคำอะนะ
ก็คุณอยู่ให้ผมลาปะล่ะ
เมทัลเป็นคนเลือกแล้วเมทัลคำไหนคำนั้นค่ะเมทัลเลือกสายฟ้าเมทัลก็เลือกสายฟ้ามาตลอด เมทัลไม่เคยเลือกคนอื่นเลย
<laughs> ไม่ใช่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยดี
โอ้
ขอถ่ายรูปลงทวิตเตอร์ ขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปด้วย <laughs> เร็วถ่ายรูปหน่อย นะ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 
มันคืออะไรฉันงง พูดกันตรงๆก็ได้ เธอคอยหลบหน้ากันทำไมเธอเป็นอะไรไปแล้วบอกฉันทีความจำจะสั้นหรือเปล่า หรือว่าแค่เมา เมื่อคืนนี้บอกฉันว่ารักอย่างโน้นอย่างนี้แต่ตอนนี้มันเกิดอะไร ที่เธอคนเมื่อคืนหายไปไหนและเรื่องเมื่อคืนคืออะไร